สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ท่าน้ำนนท์นะครับด้านหน้าของเราจะเป็นหอนาฬิกาเทศบาลเมืองนนทบุรีนะครับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรอบนะครับแล้วก็ฝั่งทางนี้นะครับจะเป็นท่าเรือนนทบุรีนะครับสถานีเรือโดยสารนนทบุรีตอนนี้เป็นเวลาประมาณแบบ เอ่อเกือบเกือบสี่โมงเย็นนะ ซันว่าจะมาช่วงเย็นนะแต่ว่ามาถึงก่อน <laughs> ก็นั่งรถเอ่อรถเมล์นะมันมีหลายสายนะทุกคนเดี๋ยวจะขึ้นสายรถเมล์ให้นะว่ามีสายรถเมล์อะไรบ้างที่จะมาถึงที่นี่หรือว่าจะนั่งเรือโดยสารตรงนี้ก็ได้นะซึ่งตอนตอนมาเนี่ยซันนั่งรถเอ่อรถเมล์มาเนาะแล้วก็ตอนกลับซันอาจจะนั่งรถนี้นี่ไป มันจะไปตรงท่าเรือท่าโพก็ได้นะแล้วก็ต่อรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินตรงท่าโพตรงนั้นน่ะหรือว่าจะไปแบบที่อื่นๆก็ได้นะอันนี้เป็นแบบบรรยากาศของท่าเรือ นี่เลยอันนี้ก็เป็นพิพิธภัณฑ์นะครับนนทบุรีอยู่ด้านหน้าเนี่ยเดี๋ยวตอนเย็นเขาจะมีของขายเดี๋ยวเราตอนเย็นเราค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งนะซุ้มนนทบุรีเนี่ยเดี๋ยวตอนเย็นมาเดินซื้อของกินกันตรงนี้ อ่ะไปเดี๋ยวพาเดินดู อันนี้เป็นซุ้มให้อาหารนะครับ เดี๋ยวค่อยมาให้อาหารกันเดี๋ยวช่วงเย็นเราค่อยมานะช่วง <laughs> แดดร้อนๆอย่างนี้เดี๋ยวเราไปเข้าคาเฟ่ไปนั่งพักผ่อนอะไรกันก่อนดีกว่าเนาะ ด้านนี้ก็เป็นจุดลงเรือนะครับ ท่าเรือนนทบุรี พาเดินดูด้านใน นี่นะครับ เนี่ยท่าเรือนนท์นะท่าน้ำนนท์นั่นเองนะ อันนี้เป็นเรือข้ามฟากนะครับที่เห็นอยู่ ข้ามไปฝั่งทางนู้น ไปไหว้พระไปอะไรได้นะ โอ้ยแต่ว่าตอนนี้เพิ่งยังไม่สี่โมงเย็นเราไปกินข้าวตรงนี้ได้นะมันจะมีเป็น เอ่อ ไอเนี้ยเขาเรียกอะไร เป็นของ บางขวางอ่ะเป็นของเรือนจำอ่ะ ที่จะมีพี่ๆนักโทษเขามา เอ่อทำอาหารแล้วก็มาเสิร์ฟน้ำอะไรอยู่ใกล้ๆตรงนี้เองแต่ว่า ไม่แน่ใจว่าเขาจะเริ่มปิดหรือยังเพราะว่าเขาปิดห้าโมงเย็นตอนนี้กำลังจะสี่โมงน่าจะมีเวลาประมาณชั่วโมงหนึ่ง เดี๋ยวค่อยมาให้อาหารช่วงเย็นเดี๋ยวเรามาเดินตรงนี้กันต่อ ตรงนี้มันร้อน <laughs> คน อันนี้คือจะเป็นรถนะสองศูนย์สามท่าอิฐสนามหลวงนะครับ ตรงนู้นก็มีเนี่ยสายเก้าสิบเจ็ดสายเก้าสิบเจ็ดก็มานะสายหกสิบสี่สายหกสิบห้าอะไรเงี้ยก็มา เดี๋ยวเราเดินเดินไปตรงเนี้ยเดี๋ยวลองไปดูก่อนว่าเขา จะปิดหรือยังถ้าเขาปิดเราก็มากินแถวนี้แทน ถ้าเขายังไม่ปิดก็อาจจะไปนั่งที่คาเฟ่บางขวาง ตอนนี้เราก็เดินจากถนนใหญ่เราเดินเข้ามาในฝั่งทางนี้นะครับเพื่อที่จะไปคาเฟ่ใช้ระยะเวลาเดินน่าจะไม่เกิน สี่นาทีนะ จากแมปประมาณสามร้อยเมตรนะครับ เดี๋ยวเราเดินต่อไปด้านขวาของเรานี่คือเรือนจำบางขวางนะครับ นนทบุรี อ๋อน่าจะอยู่ตรงนี้ สามร้อยเมตรสามร้อยเมตร นี่ตอนนี้เดินมาถึงแล้วนะครับ ปิดหรือยังอุ้ยยังยังไม่ปิดสิเพราะว่ายังมีคนนั่งอยู่เลย อันนี้ยุติธรรม <laughs> ร้านยุติธรรมเท่าเทียม ข้าวแกงนะครับนุ่นคาเฟ่อยู่ฝั่งด้านนู้น มีอันนี้ด้วยอ่ะมีแบบเล่นดนตรีสดด้วย อ่ะเดินเข้าไปด้านใน เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการไปนั่ง พักผ่อนนะเราอาจจะถ่ายเยอะไม่ได้นะเพราะว่าก็จะมีพนักงานที่เป็นผู้ต้องขังนะให้บริการอยู่นะก็เลยอาจจะแบบว่าถ่ายให้ดูแบบบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะครับถ้าใครมาก็คือเนี่ยด้านข้างเนี่ย บางขวางก็คือเป็นคาเฟ่ ของเรือนจำบางขวางนะครับเดินจากท่าน้ำนนท์ประมาณสามร้อยเมตรนะครับไปเดี๋ยวเราเดินย้อนกลับไปถนนเหมือนเดิม พอเราเดินออกมาจาก คาเฟ่บางขวางนะครับเดี๋ยวลองเดินไปตรงนี้ก่อนไปร้านขนมปังร้านขนมเมืองนนท์เนี่ย เพราะว่าเพื่อน เอ่อให้ซื้อขนมไปให้นะฮะ เนี่ยรถ มันอยู่ตรงนี้หรือเปล่า ขนมปัง น่าจะอยู่ด้านหน้านะ ด้านนู้นก็เริ่มมีของขาย เดี๋ยวเราค่อยเดิน เดี๋ยวซื้อขนมปังก่อน อ๋อนี่มีขนมตรงนี้ด้วย มันเตาอบ ต้องเดินยาวๆเดินยาวๆขึ้นมาถึงนี้เลยเหรอ อ๋อเนี่ยลองเดินลองเดิน อยู่ตรงไหนอะ <laughs> อ๋อนี่สายหกห้า รถเอ่อเมอันนู้นหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับ สายหนึ่งหนึ่งเจ็ด เอ๊ะหรือว่าเราเดินขึ้นมาเลยหรือเปล่าเนี่ย เราเดินเลยหรือเปล่าทุกคน เฮ้ยตัวนี้เป็นไอศครีม นนเบเกอรี่ปิดอ่ะ หรือว่าร้านด้านหน้านี่มี อันนี้ร้านกาแฟ เนี่ยนะครับโอ้ร้านกาแฟด้านใน นี่นี่ร้านนี้ก็ได้ โอ้ อ๋อเนนนนเบเกอรี่เขาอยู่ตรงนี้เมื่อสักครู่มันเป็นอีกที่หนึ่งมั้ง นี่เดี๋ยวเรามาช้อปปิ้ง นนเบเกอรี่อุ้ยน่ากินจังเลยอ่ะเค้กสตรอเบอรี่ อุ้ยแต่ถ้าเราเอาออกไปจากตู้เย็นมันจะเสียปะ วิสิบห้าบาท หมูหยองพริกเผา อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวขอเดินดูก่อนอันนี้ก็จะมี ไส้หมูหยองสิบห้าบาท พีนัทช็อกโกแลต สิบห้าบาทอู้สิบห้าบาทยี่สิบบาทเต็มเลยอ่ะ เอานี้ดีกว่าทุกคนทอฟฟี่เค้กทอฟฟี่เค้กอยู่ที่ยี่สิบห้าบาทนะครับ เอาทอฟฟี่เค้กหนึ่ง นี่โกโก้จะกินลูกเกดสิบบาทอ่ะเอาลูกเกดไปให้สอง ลูกเกด ลูกเกดในสดนะฮะ เค้กหน้าเนียนเฮ้ยมีเค้กลูกเกดเฮ้ยอะไรเค้กลูกเกดเหรอไม่ใช่ นี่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 เค้กหน้าเนียนเต็มเลยทุกคน อันนี้เค้กไมโล โอ้โห นี่ไง เค้กฝอยทองเค้กฝอยทอง เขาโปรสั่งเค้กฝอยทองหนึ่ง กินมากเลยสองสหาย เอาอันนี้ด้วยเนี่ย สองสหายสิบแปดบาท โอ้ยนี่อันนี้โลหมูหยองพริกเผาสิบสองบาทเอาเฮ้ยอันนี้ก็น่ากินพีนัทช็อกโกแลต พีนัทช็อกโกแลต ให้พีนัทช็อกโกแลตเอาอันนี้อันหนึ่ง สิบห้าบาทเอา อันนี้อะไรอ่ะครัวซอง ครัวซองนูเทลล่าอ๋อมันเป็นแบบครัวซองสอดไส้นูเทลล่าข้างในเอาอันหนึ่ง หมูสับไข่เค็ม โห อุ้ยยำโรมะนาวทุกคนสามสิบบาทเอาอันหนึ่ง <laughs> น่าจะเป็นร้อยแล้วล่ะ อ๋อพอแล้วมั้งเดี๋ยวกินไม่หมด เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้ก็น่ากินอ่ะสังขยาสังขยานุ่มนิ่มอุ้ยยี่สิบห้าบาทสามชิ้นสังขยานุ่มนิ่ม โอ้โห ก็น่ากินปะ มีคุกกี้ด้วยยี่สิบห้าบาทคุกกี้ช็อกโกแลตชิพแล้วก็คุกกี้พิทาชิโอเอาคุกกี้พิทาชิโอหนึ่ง อุ้ยหรือว่าช็อกโกแลตช็อกโกแลตก็น่ากินนะเนี่ยเห็นไหม เออ เอาพิทาชิโอเอาพิทาชิโอเลย <laughs> เรียบร้อยได้ขนมปังมาเอ้ยได้แบบพวกขนมปังได้เค้กอะไรเงี้ยมาเยอะแยะเลยทุกคนทั้งหมดนี้อยู่ที่สองร้อยบาทอะเยอะมาก เกือบชิ้นมาละชิ้นละสิบบาทสิบห้าบาทเนาะบางชิ้นก็สามสิบบาทอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ได้จำนวนเยอะมากกินได้หลายวันเลย ที่เราเห็นอยู่ด้านหน้านั้นคือพิพิธภัณฑ์ประวัติธรรมชาตินะครับ ก็เดี๋ยวเราเดินลงไปด้านนี้ รถเมล์ก็เยอะนี่รถเมล์สายบางบัวทองเอ้ยบัวทองเคหะสนามหลวงสองศูนย์สามนะครับไปสนามหลวงสายหกสิบสามนี่ เราสามารถไปสายหกสิบสามได้อนุสาวรีย์ชัยเนี่ยเดี๋ยวเราจะนั่งถ้าเราไปทางนี้เราจะนั่งนี้แหละไป สองศูนย์สามท่าอิฐสนามหลวง คือถ้าเราไปรถเมล์ก็ไปหกสามไป อนุสาวรีย์ ไปแบบ บี ที เอส อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าถ้าไปเรือก็คือไปลงท่าโพ เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะว่าจะไปยังไง นู่นฝั่งนั้นก็มีของกินละ แต่ว่ายังไม่เดินแล้วกันนะตอนนี้ เดี๋ยวสักหกโมงตอนนี้ห้าโมงเดี๋ยวอีกชั่วโมงหนึ่งสักหกโมงเย็นค่อยมาเดิน โอ้ ตรงนี้มีทุเรียนด้วย ทุเรียนน่ากินมาก รู้สึกว่าตรงนี้จะมีเป็นคาเฟ่ด้วยนะหุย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  หุยหุยอันนี้ อันนี้น่ากินอันนี้น่ากิน เดี๋ยวเดี๋ยวเราออกมาเดินกินอีกทีหนึ่งอุ้ยอันนี้เขามีขนมปังด้วย ขนมปังโอ้โหอุ้ยอันนี้ก็น่ากินอ่ะ ตอนนี้เราก็เอ่อมาถึงที่นี่เหมือนเดิมนะครับ ร้านของกินเดี๋ยวรอหกโมงกัน น่าจะประมาณค่ำๆมืดๆนี่เราไปนั่งในคาเฟ่รอก่อนดีกว่า ช่วงเย็น ตอนนี้ออกมาด้านนอกแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเดินดู ของกินกันดีกว่านี่ ขนม ไปเดินดูของกินกันว่าจะกินอะไรเนาะเฮ้ยนี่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 กินอันนี้ดีกว่ามินกินเป็นอันนี้ดีกว่า นี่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  เอาวันนี้ครับ นี่เรามาซื้อนะเป็นมันมันม่วงนะครับแล้วก็มัน สีเหลืองธรรมดาขอบคุณครับนี่ได้แล้วหนึ่งอย่าง เลยอันนี้ก็ไม่เป็นไรเราซื้อขนมปังมาแล้วเยอะแล้ว <laughs> ซื้อขนมปังจากนนเบเกอรี่มาตั้งสองร้อยเยอะมาก อ่าเดี๋ยวลองไปเดินดูฝั่งทางนี้ว่ามีอะไรกินอีกที่ เอ่อท่าน้ำนนท์นะฮะ อันนี้ก็จะเป็น อ๋อลูกชิ้น อืมไส้กรอกอีสาน อุ้ยตรงนู้นเขาก็มี ให้เขาไปให้อาหารปลากัน อ๋อตรงนี้เป็นแบบ ของกินเดี๋ยวเดินไปนู่นดีกว่า อ๋อ อุ้ยอุ้ย อุ้ย โห ไปดูทางนู้นก่อนดีกว่าของเยอะอยู่ กินอะไรดีกินอะไรดีนู่นนู่นนั่นก็มี อืม โรตี นี่อันนี้ก็ผักขมอบชีส ด้านนี้ก็มีแกงนะครับ เป็น ปลาทอดเป็นแกงเป็น เอ่อของกินต่างๆนานาเยอะแยะเลย น้ำเต้าหู้ นี่ใกล้ใกล้จะหกโมงเย็นแล้วนะตอนนี้ น่าจะประมาณห้าโมงสี่สิบละ เดี๋ยวไปให้อาหารปลากันดีกว่าก่อน ก่อนไปให้อาหารปลาเดี๋ยวมาหามากินอันนี้กันเนี่ยที่ซื้อมา มายืนดูบรรยากาศ นี่นะครับคือถ้าป้ายรถเมล์เราต้องเดินไปนู่นนะเดินเลยไปนู่นประมาณห้าร้อยเมตรนะครับ มันก็จะเป็นบรรยากาศแบบ ท่าน้ำนนท์นะฮะตอนเย็นเนาะ เดี๋ยวเรามาเดินเล่นตรงนี้กัน ด้านหน้าของเรานี่คือเรือนเจ้าพระยานะครับ เทศบาล นครนนทบุรี นี่ตรงนี้เขามาให้อาหารปลาตรงนี้แหละ อันนี้เขาข้ามไปที่ไหนกันนะ เนี่ย มันเป็นเรือข้ามฟากนะทุกคน เดี๋ยวเราต้องดูก่อนนะว่าแบบ เขาไปที่ไหนกันบรรยากาศแบบดีอยู่นะ เดี๋ยวขอดูก่อน เอ๊ะข้ามไปไหนกันเอ่ย บรรยากาศตอนเย็นๆ อ๋อ ฝั่งทางนี้คือนนทบุรีฝั่งทางนั้นจะเป็นท่าเรือข้ามฟากบางสีเมืองนะครับ วันนี้ร้านข้าวมันไก่มีอะไรตรงนั้นด้วยนะ อ๋อ ก็คือไปทางด้านนั้น ทางด้านนั้นก็จะเป็นแบบ อ๋อเป็นแบบหมู่บ้านทั่วๆไปแหละ มีจุดอะไรน่าสนใจไหม ฝั่งด้านนู้นก็มีอ๋อมีวัดมีอะไรเยอะแยะอยู่แต่มันจะเป็นแบบ จุด ข้ามฟากเดี๋ยวพามาดูด้านนี้ โอ้ คนรอเรือข้ามฟากนะครับ ยาวไปถึงนู้นเลย สวยอะ่ะ มาดูเรือข้ามฟากคือลอยตะป่องตะป่องตะป่อง อันนี้คือเรือเร็วเรืออะไรกันตรงนี้ก็มาลงได้หมดนะครับมันจะมีแบบทั้งเรือเร็วเรือด่วนเรือไฟฟ้าอะไรเงี้ยก็มาตรงนี้ได้หมดเลย อืม ประมาณนี้ เขาเขาเริ่มขายของกินกันหรือยังไม่รู้เนี่ยตรงนั้นน่ะอันนี้เป็นห้องน้ำนะครับ นี่คือ เดี๋ยวเรา ซื้อของกินอะไรต่างๆเสร็จก็เดี๋ยวมาขึ้นเรือตรงนี้แหละเพื่อที่จะ ไม่แน่ใจว่าไปลงบางโพได้หรือเปล่านะหรือว่าต้องไปลงสาทรหรืออะไรยังไงไม่รู้นะ เดี๋ยว รอดูอีกทีนึง แล้วค่อยมาถามเขา เนี่ยให้อาหารปลาตรงนี้ ร้านน้ำไปเดี๋ยวเราไปเดินดูเลยดีกว่าแต่ตรงนี้ก็จะมีโซนของกิน เขาก็เริ่มตั้งร้านแล้วนะ ตอนนี้ประมาณเนี่ยอีกประมาณเกือบเกือบสิบนาทีจะหกโมงเย็นละ เนี่ยไปเดินดูด้านข้างดีกว่า โอ้ อันนี้ ทอดมันปลาไก่ปอเปี๊ยะทอดของทอดอันนี้อะไรเอ่ย อ๋อปลาเผา นั่นมีปลาเผาด้วย อืมร้อยสี่สิบ ปลาเผา ปลาเผาทานนี่ยังไงอะ อ๋อนี่ปลาหมึกย่าง อันนี้ก็จะเป็นกุ้งทอดอะไรเงี้ยนะ ทะเลทอดซีฟู้ดเฮ้ยข้าวมันไก่ กินข้าวมันไก่ดีกว่าเนี่ย เดี๋ยวขอเดินดูก่อนยาวไปถึงนู้นเลย ข้าวมันไก่อันนี้เป็นหมูสะเต๊ะนะครับ อืม อันนี้เป็นอาหารตามสั่ง มีเนื้อขายอ๋อนี่เป็นแบบผัดกะเพราผัดพริกแกงอะไรอย่างนี้ ราดหน้าท่าน้ำนนท์ ราดหน้าราดหน้า อันนี้คือ สุกี้แล้วก็อาหารตามสั่ง ด้วยน้องหมา
ดีโซ่ยกผักชามมา
หอมมาก คือตอนนี้เขายังปิดอยู่เพราะว่าเขายังปิดม่านอะไรอย่างนี้อยู่เพราะว่ามัน ยังร้อนอยู่นะแดดยังส่องอยู่ น้ำแข็ง โอ้อาหารทะเล อันนี้เป็นหมู อ๋อมันยาวไปถึงนู่นเลยตรงนี้มีแบบที่นั่งกินด้วย อันนี้คือนั่งกินได้ทุกที่หรือว่าอ๋อไม่ไม่ไม่น่าจะเป็นของบางร้านเนาะ ส่วนตรงนู้นก็มี ตรงนู้นคือเป็นร้านค้าเหมือนกันนะตรงนู้น เราเคยมากินส้มตำมากินอะไรเงี้ย โอ้ พิพิธภัณฑ์นนทบุรี เก่ามากเลยศาลากลางจังหวัดนนท์อันนี้น่าจะเป็นศาลาศาลาอันเก่าเนาะ อืม เนี่ยอ๋ออันนี้เป็น ร้านอาหาร เดี๋ยวลองเดิน ไปตรงนี้ก่อน เราก็จะได้กลับมากินข้าว ตอนกลางคืนเขาน่าจะแบบมานั่งกินข้าวกันเยอะแยะอย่างนั้น อยู่ตรงนี้สวยจัง มันเป็นแบบทาง เดินผ่านนะ นี่ร้านของกิน นี่ไงมันมีตรงนู้นด้วยมันมีตรงนู้นด้วย อันนั้นเหมือนจะเป็นศาลเจ้านะครับ เนี่ยตรงนี้เราเคยมากินร้านตรงนี้แหละ ให้เดินดู จริงๆอ่ะท่าน้ำนนท์มันก็อาจจะไม่ได้มีอะไรเยอะแยะหรือคนมันก็ประมาณนี้แหละเนี่ย มีเล็กๆน้อยๆนี่นะครับ เนี่ยร้านเขาก็มีอยู่ประมาณเท่านี้ เล็กๆ นี่ด้านนี้ก็มีร้านริมน้ำ ถ้าใครจะมากินแบบบนแพริมน้ำอย่างนี้ก็ได้นะ นี่ บรรยากาศดีมาก ชิลมากแต่ตอนนี้ เอ่อเป็นช่วงหกโมงไง เดินดู กินอะไรดีกับข้าว อาหารตามสั่งก็มีนะ แต่ว่ามันยังร้อนอยู่ไงแดดนี่คือหกโมงเย็นแล้วนะแต่ว่าแดดก็ยังแบบว่าสุดๆเลย ไปเดี๋ยวลงไปด้านล่างตัวนี้ ไปหากินข้าว น่าจะกินข้าวมันไก่หรืออาหารตามสั่งแถวนู้นแหละ เดี๋ยวลงตรงนี้กัน ตอนนี้เรามานั่งกิน มี มีหมูสะเต๊ะด้วยทุกคนสิบหกไม้แปดสิบบาทยี่สิบไม้อู้ ยี่สิบไม้หนึ่งร้อยหมูสะเต๊ะ อันนี้เป็นกับข้าว หรือจะกินอ๋อมีขนมด้วย นี่ดีกว่า กินข้าว เดี๋ยวสั่งอาหารก่อนเนาะ ตอนนี้เราแวะมากินข้าวอยู่นะครับ อันนี้ก็คือเป็นร้านอาหารตามสั่งนะ ก็คือมากินข้าวตามสั่งอยู่ ฝั่งนั้นก็เป็นตามสั่งเหมือนกันแล้วมีแบบหมูสะเต๊ะมีเอ่อข้าวมันไก่มีอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราค่อยไปเดินนะเดี๋ยวกินข้าวกันให้มีแรงก่อน ร้านน้ำร้านอะไรเข้าอยู่ตรงนี้หมดเลย เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ ตอนนี้ได้มาแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหมูสะเต๊ะนะ อยู่ที่สิบหกไม้ราคาแปดสิบบาทนะครับ แล้วก็เราก็สั่งกินข้าวผัดปูมานะครับ เดี๋ยวก็จะกินข้าวแล้วก็ไปเดินดูอย่างอื่นว่าแบบมีอะไรน่าสนใจอีกหรือเปล่า แล้วก็สั่งเป็นน้ำอัดลมมา ตอนนี้ก็คือแดด แดดก็ร้อนอยู่ ช่วงนี้คือหกโมงแดดยังร้อนอยู่นะ แล้วก็แบบว่าอันนี้ก็เนี่ย เดี๋ยวกินข้าวแล้วก็ ออกไปด้านนอกกันอีกทีอืม นี่เลย เดี๋ยวเราจะ กินอันนี้ เนี่ยเขาจะมีน้ำจิ้ม เขามีพริก มีพริก มีหอม มีแตงนะครับ น้ำจิ้มก็จะหวานๆนี่ อืม อืม อร่อยดีนะ นี่ จิ้มน้ำจิ้มเน้นๆ อือหือ แซ่บ ตอนนี้ เอ่อ หกโมงยี่สิบนาทีมืดแล้วทุกคน ตอนหกโมงยังแสงจ้าเลย พอผ่านไปยี่สิบนาทีหกโมงยี่สิบตอนนี้มืดแล้ว แล้วคือที่สำคัญมืดมาก เหมือนฝนจะตกเลย อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับ เนี่ยเขาจะมีร้านอาหารตามสั่งยาวไปถึงนู้นเลย เนี่ยแล้วก็มีร้านน้ำร้านซุกี้ อันนี้เราก็จะกินแบบร้านนี้นะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็มีร้านอาหารตามสั่งที่เขาเริ่มเขาเริ่มแกะแบบ นะครับเขาเริ่มแกะผ้าออกแล้ว อันนี้ก็จะเป็นแบบอาหารตามสั่งเยอะแยะเลย นี่เมื่อสักครู่เราก็กินหมูสะเต๊ะร้านนี้ สะเต๊ะข้าวมันไก่ โอ้ยเป็น <laughs> น่าจะน่าจะเอ่อเป็นคนที่รีวิว รีวิวตลาดไปรีวิวการกินไม่ได้นะเนี่ย เพราะว่ากินข้าวจานหนึ่งกับหมูสะเต๊ะนี่คือแน่นแล้วอะ กินไม่ไหวแล้วเนี่ย น่าจะไม่มีแล้ว นี่ก็ปลาเผา อ่ะเดี๋ยวลองเดินไปดู อุ้ยสาย อ๋อนี่เป็นแบบของทอด เดี๋ยวลองเดินไปทางนั้น วันนี้เหมือนจะไม่ค่อยมีของขายอะไรเยอะเท่าไหร่นะเนี่ยเดี๋ยวลองดูริมๆตรงนี้ว่ามีอะไรอีก อ่าเดี๋ยวเรา ลองเดินดูฝั่งทางนี้นะว่ามีอะไรบ้างนะ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นแบบโซนขายของทั่วๆไปนะ เป็นตลาด มีรองกางเกงเสื้อผ้า โอ้ อ๋ออันนี้เป็นแบบ ตลาดขายของรู้สึกว่า ร้านทำเล็บเยอะเหมือนกันนะ ร้านทำเล็บก็พอสมควรเหมือนกันนะเนี่ย อืม อันนี้ก็ร้านข้าว เพราะถ้าเดินขึ้นมาขนาดนี้แล้วก็อาจจะ ต้องไปรถเมล์แล้วล่ะ เอ๊ะ สี่หกเจ็ดโอ้มีสายสี่หกเจ็ดผ่านมาด้วยอ่ะ ร้านทำเล็บทำไมร้านทำเล็บเยอะจัง อ๋อหมดแล้ว เนี่ยสายสี่หกเจ็ด สี่หกเจ็ดมาให้เอ่อนครอินทร์มหิดลศาลายานะครับสายสี่หกเจ็ด โอ้จากศาลายาเลยเหรอ โอ้ อ๋อเนี่ยเราเดินอ๋อตรงนี้เขาก็เริ่มเก็บแล้วนะ มันน่าจะเป็นช่วงตลาดขายของช่วงกลางวันแหละทุกคนเนี่ย ยาวไปถึงตรงนู้นเลย ลองเดินดู ร้านขายรองเท้า มี ขายรองเท้าขายเสื้อผ้า เริ่มเก็บแล้ว เดี๋ยวลองเดินไปดูตรงนู้นเลย ยาวๆไป ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง เพราะว่าที่ท่าน้ำนนท์ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วอ่ะเราเดินวนๆก็มีร้านค้าประมาณนั้นแหละ สำหรับวันนี้นะวันอื่นๆอาจจะเยอะกว่านี้ก็ได้แต่ว่าวันนี้ก็ประมาณนี้ กินข้าวอิ่มแล้ว <laughs> อืม ร้านค้าอ๋อถ้าเป็นกลางวันน่ะ กลางวันตรงนี้เขาขายของเต็มเลยแต่ว่ากลางวันเขาก็ ปิดไงเพราะว่ามันร้อน เขาก็เลยปิดผ้า วันนี้ยาวไปถึงนู่นเลย ลองเดินดูเนาะ ดูบรรยากาศ อืมป้ายรถเมล์
จังหวัดเขามีงาน จังหวัดเขามีงานจังหวัดอยู่คนเดียว
อ๋อ ร้านรองเท้าร้านกระเป๋าอะไรเงี้ยเยอะแยะเลย อาหารทะเล เออเออมีอาหารทะเลด้วยมีหมู หมูหมูหมูหยองหมูหยอง หมูหยองหมูทุบอะไรเงี้ยนะ เหมือนตรงข้างหน้ามันจะมีตลาดด้วยนะทุกคนเหมือน เหมือนจะมีตลาดอะเดี๋ยวเราลองไปเดินดู เนี่ยหมูปลาแผ่น อุ้ยปลาแผ่นก็มี ซื้อปลาแผ่นเนี่ย เดี๋ยว นี่เรามาจะมากินปลาแผ่นทุกคนเราอยากได้ปลาแผ่น อุ้ยเนี่ยมียี่สิบบาทก็มี เอาถุงละห้าสิบเดือ เนี่ย เอาอันนี้ถุงหนึ่งครับ นี่ ได้ปลาเป็นปลาแผ่นนะครับ มาหนึ่ง เอาไปไว้กินที่บ้าน เฮ้ย อ๋อเนี่ยมีแบบว่าโซนของกินโซนอะไรเงี้ย ลองเดินไปเรื่อยๆ เดินไปดูเรื่อยๆยาวๆไป มะพร้าว โอ้ อุ้ย มะพร้าวมะพร้าว อันนี้น่าจะไปเดินถึงตลาดได้นะ อ๋อนี่ไงเป็นตลาด แต่ว่าตลาดก็เก็บแล้วเหมือนกัน <laughs> เพราะมันมืดแล้วตลาดก็เก็บแล้วเหมือนกัน เนี่ย อ๋อก็จะมี ตลาดตอนเย็น น่าจะประมาณแบบ บ่าย ไปสามสี่โมงอะไรเงี้ย ก็น่าจะขายอยู่ประมาณนี้ตอนเย็นนี่มีตลาดด้วย โอ้ยมี ทุเรียน หมดแล้วหมดแล้ว อ๋อตัวนี้เป็นตลาดอาหารเขาด้วย น่าจะประมาณนี้แหละเดี๋ยวเราข้ามไปรอรถฝั่งนู้นดีกว่า เราต้องไปสายหกสิบสาม ตอนนี้ขึ้นรถเมล์สายหกสิบสามนะครับก็คือเดี๋ยวเราจะไปลงที่เอ่อน่าจะไม่ลาดพร้าวก็ไม่เซ็นทรัลลาดพร้าวก็หมอชิดนะครับเดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่งนะว่า จะไปลงตรงไหนแต่ว่าน่าจะไม่ได้ถ่ายแล้วนะทุกคนก็บรรยากาศประมาณนี้เลยนะครับที่พามาก็ถ้าใครแบบว่าอยู่ใกล้ๆหรือว่าอยากมาเดินเล่นก็มาได้นะมาด้วยรถเมล์ก็ได้นะครับมารถเมล์มารถไฟฟ้าแต่ว่ารถไฟฟ้ามันจะไม่ได้ใกล้เท่าไหร่เนาะมาลงแถวกระทรวงสาธารณสุขก็ได้แล้วก็นั่งวินนั่งแท็กซี่มาต่อนะ นี่ ตอนนี้ซื้อตั๋วเรียบร้อยนะครับก็ไปลงที่ บี ที เอส หมอชิดนะครับ บี ที เอส หมอชิด อ่า เอ็ม อาร์ ที สวนจตุจักรอยู่ที่สิบเก้าบาทนะครับอาจจะไปลงตรงนั้นเลยแล้วก็ เออเดี๋ยวรอดูก่อนอาจจะลงเซ็นทรัลลาดพร้าวแล้วก็ไปเดินยูเนียนมอลล์หรือไม่งั้นก็ไปลงจตุจักร ก็อย่างอย่างที่บอกก่อนหน้านะก็มีรถเมล์นะครับรถเมล์ก็จะมีหลายสายแล้วก็มีเป็นรถเอ่อ รถไฟฟ้าแต่ว่ารถไฟฟ้ามันต้องมาสายสีสายสีม่วงซึ่งสายสีม่วงก็จะมีลง อาจจะลงติวานนท์ก็ได้หรือว่าจะไปลงที่เอ่อกระทรวงสาธารณสุขก็ได้แต่ว่าถ้าลง กระทรวงสาธารณสุขนะน่าจะง่ายกว่าแถวๆนั้นมันมีบิ๊กซีนั่งวินมอเตอร์ไซค์เข้ามา ก็ประมาณ สามสิบสี่สิบ บาทนะครับมันประมาณสองกิโลเกือบเกือบสามอ่ะ หรือไม่อย่างนั้นก็นั่งเอ่อนั่งเรือนะครับจากสาทรจากท่าต่างๆมาลงที่ท่าน้ำนนท์ก็ได้นะครับ แล้วเวลากลับก็คือกลับเรือก็ได้มาได้สามทางแต่ว่าทางรถไฟฟ้าจะยากหน่อย ก็น่าจะประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยวขอตัวเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับบ๊ายบาย